กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะมาคุยกับเพื่อนในคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่โฉลกกับชาวราศีเมษค่ะ แต่ก่อนอื่นอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอร่ายพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์กราบสักการะบูชา ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เช่นเคยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บีมซีใครจะได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานเนี่ยของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆค่ะไพ่ชุดนี้เขามีอายุอานามเนี่ยมากกว่า 20 ปีแล้วนะคะและอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยก็อยู่ในวงการ การพยากรณ์มามากกว่า 25 ปี อาจารย์เบยิปซีคลายใจก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะ ก่อนที่จะ มาเฉลยกันว่าเอ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่โฉลกกับชาวราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บีซีคลายใจเลือกไพ่มา3ใบนะคะ มา ตรวจสอบดวงเบื้องต้นก่อนนิดนึงก่อนนะคะว่าเอ๊ะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะให้กับชาวราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง30 เมษายนตามหลักวิชาไพ่พรหมยานนะคะถือว่าท่านเป็นชาวราศีเมษนะคะและสำหรับท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่13 เมษายนถึง14 พฤษภาคมอันนี้เราแบ่งแบบกลางเดือนนะคะก็ถือว่าเป็นชาวราศีเมษด้วยเช่นกันค่ะ โอ้โหไพ่สวยงามมากๆค่ะท่านผู้ชมคะไพ่ใบแรกบอกเลยนะว่าชาวราศีเมษเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่มั่นคง เป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมาก และเป็นผู้ที่ใจกว้างนะคะใจบุญสุนทานนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยนี่คือองค์พระแม่ โพศพอุปตันโทษองค์พระแม่ธรณีนะคะองค์พระแม่ธรณีนะมีความหนักแน่นมั่นคงนะชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงมากนะคะท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยด้วยนะคะตามราศีของท่านอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งขึ้นอยู่กับเลเวลบุญ เฉพาะแต่ละบุคคลที่สร้างสมมานะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อมานะคะพระนางเบญจกัลยาณีค่ะ พระนางเบญจกัลยาณีบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเห็นไหมคะไพ่สวยงามมากๆนะหยิบจับธุรกิจใดๆก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะไม่ว่าท่านจะดำเนินธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะเกณฑ์การประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยดังนั้นชาวราศีเมษชาวธาตุไฟเนี่ยนะมีไอเดียใดมีสิ่งใดที่กำลังจับอยู่กำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่ให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมเมื่อเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆแล้วนะคะอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้พระนางเบญจกัลยาณีนะโอ้โหตัวท่านเองเป็นผู้ที่โชคดีนะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็มีผู้ให้การช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนขับเคลื่อนชีวิตของท่านไปสู่ในทิศทางที่ดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบที่3ได้ไพ่โมรานะคะไพ่โมราเนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไพ่โมราเป็นไพ่ที่ขาดความมั่นใจขาดความเชื่อและมีความลังเลและความสงสัย ดังนั้นชาวราศีเมษท่านใดที่อยู่ในภาวะแบบนี้ให้ท่านรีบออกมาจากตรงนี้โดยด่วนนะคะนะ นำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกดีรู้สึกมีกำลังจิตกำลังใจนำตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังบวกนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังงานดีๆนะคะชาวราศีเมษนะคะความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกนะคะความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราค่ะท่านผู้ชมนะแหมวันนี้ไพ่มาบอกเนี่ยชัดเจนมากไพ่พรหมยานอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานเนี่ยเขามีอายุอานามเนี่ย มามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะแล้วเราก็มาถึงนะคะเอ๊ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะที่โฉลกกับชาวราศีเมษชาวธาตุไฟนะคะนะนี่แม่หมอดูซิโอ้โหได้ องค์ท้าวทัตตรสนะคะท่านผู้ชม องค์ท้าวทัตตรสเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะบ้านของท่านเนี่ยอยู่ที่สวรรค์ชั้นหนึ่งนะคะสวรรค์ชั้นนี้อยู่ใกล้โลกมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะบ้านของพระองค์เนี่ยอยู่ที่นะคะจตุมหาราชิกาค่ะสวรรค์ชั้นหนึ่งนะคะเป็นสวรรค์ที่ใกล้โลกมากแต่ก็ไม่ใกล้นะคะเพราะว่าอาจารย์ไปดูแล้วโอ้โหระยะทางไกลเหลือเกินค่ะนะห่างจากโลกของเราเนี่ย 836,000 กิโลเมตรนะคะหรือ 46,000 โยชน์ค่ะอันนี้ตามตำราพระร่วงนะคะตามหนังสือภาพพระร่วงนะคะไตรภูมิพระร่วงนะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ท้าวทัตตรสนะคะ พระองค์เนี่ยเวลาที่ท่านพระองค์อยู่ที่นะคะชั้นสวรรค์จตุมหาราชิกาเนี่ยท่านต้องคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะตลอดทางทิศตะวันออกค่ะท่านผู้ชมรวมถึงโลกมนุษย์ของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ เวลาที่ชาวราศี เมษเนี่ยไปกราบสักการะบูชาองค์ท้าวทัตตรสเนี่ยนะคะให้ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะทำจิตใจให้มีความฟูเบิกบานใจอิ่มเอมใจและมีความสุขอย่าไปใส่พลังขาดแคลนเด็ดขาดไม่ได้นะท่านจะต้องมีอารมณ์ที่มีความสุขเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมจึงจะสามารถขอพรนะคะจากพระองค์ได้สำเร็จนะจ๊ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นองค์ท้าวทัตตรสค่ะโอ้โห แม่หมอเนี่ย สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่ได้จากพระองค์เลยทีเดียวค่ะนะ ท่านผู้ชมคะองค์เทพท้าวทัตตรสเนี่ยนะคะ บูชาแล้วดีนะทำให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยและทำให้ตัวท่านเองมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภและเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะลำดับต่อมานะคะท่านผู้ชมก็คือองค์พระพิฆเนศค่ะนะเป็นองค์เทพแห่งความสำเร็จนะคะที่ตัวชาวราศีเมษควรไปกราบสักการะบูชานะคะอย่าลืมนะเวลาไปกราบสักการะบูชาองค์เทพนะคะท่านต้องมีจิตใจที่เบิกบานใจมีความสุขทำจิตใจให้มีความผ่องแผ้วมีความสุขเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ลำดับต่อมานะคะคือองค์พระฤาษีทั้ง8ตนเลยนะคะที่ชาวราศีเมษสามารถไปกราบสักการะบูชาเพื่อขอพรท่านได้นะคะนะ และในวันที่ชาวราศีเมษเนี่ยไปกราบนะคะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์เทพ ทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงนะคะองค์เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ วันที่ดีวันที่โฉลกเลยวันที่พระองค์เนี่ยงานไม่เยอะนะคะก็คือวันอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมนะคะเนื่องจากว่า วิประทานโทษวันอังคารค่ะท่านผู้ชมแม่หมอมองเห็นผิดวันอังคารค่ะ <laughs> เนื่องจากว่า วันอังคารเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีเมษค่ะ ท่านผู้ชมนะคะโอ้โหและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ยชาวธาตุไฟจบลงแล้วนะคะอันนี้เป็นคลิปดีๆคลิปสั้นๆและนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาฝากให้กับชาวราศีเมษชาวธาตุไฟทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซีย พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย พี่น้องคนไทย ที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ อีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชม และหากท่านผู้ชมมีข้อคำถามใดๆสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะนำข้อคำถามเนี่ยมาตอบในคลิปของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ